ไม่ใช่โจรใต้ครับคนกรีดยาง <laughs> เช้านี้พาเพื่อนๆมาชมสวนยางครับ สวนยางก็มาดู สวนยางเช้าๆบรรยากาศดีครับแถวภาคใต้บ้านเราครับ นี่ก็ประมาณหกโมงกว่าๆครับ สำหรับสำหรับคนกรีดยางหกโมงกว่าๆก็เริ่มจะสายแล้วครับตอนนี้ก็กรีด กำลังจะหมดแล้วครับให้ดูต้นนี้ต้น นี่คือน้ำยางครับน้ำยางแล้วก็นี่คือท่อยางที่เขาเรียกท่อยางแล้ว นี่ก็เป็นหน้ายางที่กรีดครับก็กรีดได้สวยงามมากครับกรีดแล้วน้ำยางก็จะหยดลงมาปุ๊บๆตอนนี้ก็กรีดตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งตอนนี้ก็น้ำยางเริ่มหยุดไหลแล้วครับ ครับก็รู้สึกว่าเช้านี้ยาง ไหลไม่เยอะนะครับ ไหลไม่เยอะก็หยุดไหลแล้วครับมีดกรีดยางต้องคมถ้าไม่คมนี้ น้ำยางจะไหลไม่เยอะแล้วก็ตัด เหนื่อย เหนื่อยเมื่อยแขนครับ นี้ก็ ถ้วยยางก็เบอร์ใหญ่ ก็ยังไม่เจอคนกรีดเลยครับ ดาราคนกรีดยางก็ยังไม่เจอสงสัยจะอยู่ ช่วงข้างหลังครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ก็เจอครับเราก็เดินดู ต้นยางชมต้นยาง ครับนี่ก็คือต้นยาง ส่วนจะเป็นรอยแบบนี้ก็คือรอยที่กรีดแล้วมันบาดโดนไม้ พอโดนไม้แล้วมันมันก็จะเป็นปุ่มเป็นปุ่มแบบนี้ครับ พอเปลือกต่อไปมันก็จะกรีดยาก ครับตอนนี้ก็ใช้ได้ กรีดสวยงามครับ ส่วนยาง ครับก็เดินดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดู ที่พัก อ่าตรงนี้ก็เป็นถัง โอเคครับอันนี้ถังสำหรับใส่น้ำยาง ถังใส่น้ำยางตรงนี้จะมีแอมโมเนียอยู่ข้างในครับ ถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บแอมโมเนียก็จะเข้าจมูก เพราะว่าใส่แอมโมเนียไว้ ป้องกันอย่าให้น้ำยางแข็งตัว เขาก็จะใส่ไว้ทุกถังครับอันนี้ก็ อันนี้ ไม่ใช่คนร้ายมาซุ่มอยู่ไม่ใช่นะอันนี้คือกาน้ำร้อน กาน้ำร้อนไว้สงสัยลงมากรีดยางก็ ต้มน้ำร้อนไว้ครับต้มน้ำร้อนไว้แล้วก็ กินกาแฟอะไรประมาณนี้ครับ มีน้ำอยู่ครับแต่ว่าไฟดับนานแล้ว น่าจะต้มตั้งแต่ ตอน เข้าสวนตอนเข้ามาในสวนใหม่ๆก็ดึกๆนี้ก็จะน่าจะเป็นขวด ขวดน้ำ หรือว่าขวดใส่น้ำส้ม ไปฆ่า ขี้ยางให้มันแข็งตัว ก็เดินดู สักพักครับ ก็ในสวนยางก็จะมีหญ้าขึ้น เรื่อยๆก็ต้องถางกันเรื่อยๆ หรือไม่ก็ฉีดหญ้า ไม่ฉะนั้นมันก็จะรกเดินลำบากกลัวงูกลัวอะไร ครับต้นนี้ก็ออก เยอะพอสมควรครับ ครับต้นยางนี่คือต้นยางพาราครับ คนกรีดยางก็ต้องต้องลงแต่ดึกๆครับเพราะยางมันจะไหลดีช่วง ประมาณดึกๆคืออาจจะช่วงหัวรุ่งๆ ตีสี่ตีห้าประมาณนี้น้ำยางจะหยดดี ตามชาวสวนนี่ก็ว่ากันนะครับ ก็มีนกมีอะไรบินอยู่เต็มในสวนยางธรรมดา สวนยางก็คือป่า ป่ายางคือสวนยาง อันนี้ก็เป็นลูกยาง ลูกยางที่หลงเหลืออยู่แล้วก็มีมดแดงเฝ้าอยู่ ปกติช่วงนี้ลูกยางจะไม่มีแล้ว พอมันจะร่วงแล้วก็แตกหมดแล้วแต่ต้นนี้ยังมีลูกยางหลงเหลืออยู่ ครับก็ลูกยางให้เพื่อนๆดูว่าลูกยาง กินไม่ได้นะครับลูกยาง นี่ก็ผีเสื้อก็บินไปแล้ว ตอนนี้ก็ออกเยอะใช้ได้ ก็จะมีหญ้าประมาณนี้ขึ้นอยู่ ก็จะมีเสียงนกอะไรร้องอยู่ ก็กัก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 อยู่ตามตามริมป่าครับ เพื่อเพื่อนๆชาว เมืองกรุงหรือต่างประเทศไม่เคยเห็นสวนยาง ก็ให้ดูสวนยางนี่คือสวนยางเขาจะปลูกเป็นแถวๆแบบนี้เลยครับ ปลูกเป็นแถวๆตรงประมาณสามเมตรต่อหนึ่งต้นครับ ช่วงนี้ก็สามเมตรต่อหนึ่งต้น มาตรฐานแล้วก็ ประมาณระหว่างแถวก็ประมาณหกเมตรถึงเจ็ดเมตรครับระหว่างแถวนี้ไปแถวนู้น ประมาณหกเมตรถึงเจ็ดเมตร นี่ก็ต้นยางก็จะแบ่งเป็นสามหน้าอันนี้หน้าแรกที่กรีด ครับ ส่วนนี้ก็กรีด ส่วนนี้ก็กรีดได้ หน้าที่สองครับนี่หน้าแรกหน้าแรกรอยกรีดไปแล้ว หมดไปแล้วครับ แล้วก็มาขึ้นหน้าใหม่ เป็นหน้าที่สองครับหน้าที่สองก็ลงมาครึ่งหนึ่ง พอหมดหน้าที่สองนี้ก็ วนมาหน้านี้อีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าที่สาม ครับต้นหนึ่งก็จะแบ่งเป็นสามส่วนสามหน้ากรีด ทีละหน้า เดี๋ยวก็ ชาวสวนออกมาก็จะ อาจจะมีการ ถ่ายมีดตัดยาง นะครับให้ดูว่าอุปกรณ์มีดตัดยาง เป็นแบบไหนคนกรีดยางนี่จะพาอะไรมามั่ง นอกจาก พารถเครื่องมาแล้วจะพาอะไรมาได้บ้างก็พามีดกรีดยางพา ปืนบ้างบางคนก็พกปืนมา บางคนก็พกขนมมา ไฟฉายเออเบ็ดไฟฉายไฟแบตเตอรี่ พามา มีดพระบางคนก็พามากรีดยางเสร็จกว่าจะเก็บยางก็เดินฟันฟันฟันถาง ใกล้โคนยางไปเรื่อยๆ ครับตอนนี้ก็มาเจอ ชาวสวนแล้วครับสองคน <laughs> ยบอยู่หลังป่า <laughs> ยบอยู่หลังป่าก็มี อุปกรณ์ที่พกมาผ้าขาวม้าผืนหนึ่ง แล้วก็ ถังที่แบกเหน็บอยู่ก็คือถังแบบ ใส่ขี้ยาง ใส่ขี้ยางแล้วก็ ปืนพกสั้น <laughs> หนึ่งกระบอก กาแฟ นี่คือถังถังแบบนี้คือไว้ใส่ขี้ยาง นี่มีด มีดปลาไม่รู้ไว้ทำอะไร ยำเนื้อไหม แล้วก็นี่อุปกรณ์มีดตัดยางครับ แต่ตัวนี้คือมีดตัดยาง
ไม่ได้ต้อง
ครับนี่คือลักษณะของมีดตัดยางมีดกรีดยาง ก็ดูสภาพไม่ค่อยรับเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ดูสภาพมีดตัดยางพอเหลือเยอะ ก็ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อยี่ห้ออะไรตัวนี้
มาดำ
ฮะ
มาดำ
อ๋อตัวนี้เป็นยี่ห้อมาดำคือใช้ ยี่ห้อใหม่ๆมาก็จะใช้ยี่ห้อใหม่ๆเรื่อยๆครับต้นนี้ก็ยังหยดอยู่ ยังมีการหยดย้อยอยู่น่าจะเพิ่งตัดเสร็จไม่นาน ครับลักษณะก็หยดเรื่อยๆแบบนี้แรกๆก็จะหยดเร็วแล้วก็ช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งว่าหยุด ครับอันนี้ก็คืออุจจาระยาง อุจจาระยางก้นถ้วย ก็ลอกลอกตั้งไว้แล้วก็เก็บปลาไปขายในราคาของขี้ยางก้นถ้วย นะครับนี่ก็คือลักษณะของคนกรีดยางจะพกอาวุธพกถัง <laughs> โอเคครับก็ความรู้เล็กน้อยกับสวนยางพารา
ภาพสวยไหม
ให้ ให้คนที่ไม่เคยเห็น
เรียกอ่ะ เออ
ไม่เคยเห็นว่าเขากรีดยางแบบไหนก็ดูกันครับก็สวนยางกว้างขวางครับ
ร้อยเจ็ดสิบไร่
<laughs> ตัดกัน ตัดกันมันเลยครับแล้วว่าการตัดยางก็เหมือนการออกกำลังกายไปในตัวครับ กรีดยางด้วยความเร็ว ทั้งวิ่งทั้งเดินนะครับ บางทีก็ผีหลอกมั่งก็วิ่งกันมั่งครับผีไม่หลอกก็
ผู้สั่งเยี่ยวใส่มั่ง
ชิวๆ อืม ก็โอเคครับคลิปนี้พอแล้วครับ กับสวนยางแล้วก็ มีดกรีดยางอุปกรณ์ยาง
ไปครับอยากกาแฟแล้ว
ปนตัดยางครับก็ เตรียมพร้อมมันว่าจะออกไปกินกาแฟแล้ว <laughs> เอาผ้าคลุมหัวแล้วครับ
ออกมาถึงเลย
ก็ ครับโอเคครับคลิปนี้
ท้ายมั่งเลยได้จะเต็มต่อยออกออกนะ
อ่าเต็มเต็มเต็ม ครับก็ไหลอยู่เรื่อยๆข้างละข้างหลังก็ออกดีกว่าข้างหน้าเลย ครับนี่ก็คือ น้ำยาง
มันคอยสวยไหมเต็งไหม
อันนี้ก็คือต้นข่อยที่งอกขึ้นมา
เอองอกไว้เต็ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ใช่โจรใต้ครับคนกรีดยาง <laughs> ลาไปก่อนครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับ
อยาก
สวนยางข้างบ้านนั้นเป็นรอยร้าย บอกอย่างไม่อายว่าเป็นของเพื่อนตั้งเพ